สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่น Jurassic World Camp Cretaceous ครับ รุ่น อาตาควาซาวาใจ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ มันจะเป็นตัว Monolophosaurus ครับ หันไปดูด้านหลังกล่องครับ ก็จะมีคำว่าลูกเล่นครับ อย่างนี้ครับ กดไปที่หางน้ำมันปลาจะขยับได้ครับ แล้วเขาก็จะแถมหนังสืออันนี้มาให้ครับ อันนี้ผมแกะนานแล้วครับ ครับนี่ครับ แล้วเขาก็จะมีสติกเกอร์ติดมาให้ด้วยครับแต่ผมเอาไปติดนานแล้วครับ แล้วผมก็จะมาให้ดูครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีคำว่า Video Cells แล้วก็ Amblin มาดูตัวไดโนเสาร์กันครับ ผมซื้อมาจากโรบินสันครับ โรบินสันสีสมาน นี่ครับ ปากก็ขยับได้ครับ ขยับปากได้ครับขาก็ขยับได้ครับ แล้วก็มีแขนลูกเล่นขยับได้ครับ ปากขยับได้ครับ detail ถือว่าสวยมากครับ นี่ครับใต้เท้ามันจะมีแบบนี้ครับ ให้ทุกคน stop คลิปแล้วไปสแกนกันได้นะครับ ถือว่า detail สวยใช้ได้ครับ มาดูที่ความใหญ่กันเลยครับ ความใหญ่ของมันพอๆเล็กใหญ่พอๆกับของเล่นเลโก้ตัวเล็กครับแต่สูงกว่านิดหน่อยครับ มาไอตัวนี้มันโผล่มาเล่นงานพวกเด็กๆใน Camp Cretaceous เมื่อซีซั่น1มันเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ครับที่ถูกตัดแต่งพันธุกรรม จนกลายเป็น Monolophosaurus ครับ แล้วเราก็จะมาดูเลยครับรุ่น Camp Cretaceous ครับ แล้วก็มีคำว่า Netflix อยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งก็จะมีสองค่ายครับที่ผลิตครับ Universal and Amblin และ DreamWorks ครับ จัดจำหน่ายโดยวังเด็กทอยแลนด์จำกัดครับ ซึ่ง detail นั้นถือว่าดีครับดีใช้ได้ครับ ผมดีใจมากที่ได้ตัวนี้มา มันเป็นไดโนเสาร์ที่ผมชอบมากครับ ถ้าดันกับ ถ้าตรงนี้นะครับ มันจะเป็นลายแบบ Jurassic World Camp Cretaceous และข้างต่อไปก็คือ เจ้าบัมปี้ครับ เบนยัสครับ แต่คนนี้ผมไม่รู้จัก แล้วเขาก็จะมีสะสมให้ 3 ตัวครับ เพลซิโอซอรัส เวโลซิแรปเตอร์ แล้วก็สไตกิโมล็อกครับ จริงๆสไตกิโมล็อกโผล่มาแล้วครับใน Jurassic World Fallen Kingdom ครับ ส่วนเจ้าเพซิโอซอรัส ไม่ได้ปรากฏตัวในเรื่องไหนของ Jurassic World ครับ ส่วนเจ้าแรปเตอร์ตัวนี้โผล่มาตั้งแต่ภาคหนึ่งครับแต่ภาค Jurassic World Dominion ครับ ซึ่งมันก็จะมีคำว่าให้เราดึงสติกเกอร์นี้ออกมาครับเอาแล้วเอาไปแปะกับแผนที่ครับ แล้วเราลองเปิดดูอีกครั้งครับผมเอาอันนี้คือเจ้าป้าเล็กซี่ครับ ป้าเล็กซี่ผมมาในโดมิเนียนครับส่วนอันนี้ก็คือบลูครับส่วนตัวนี้ก็คือสเตโกซอรัสครับส่วนไอตัวนี้คือบัมปี้ครับ ลูกแองคิโลซอรัสของเบนแล้วก็โทโร่ครับหรือเจ้าวัวครับโผล่มาในแคมป์ครีเทเชียสตั้งแต่ภาคซีซั่น1ครับ เรื่องทั้งหมดแค่นี้แหละครับ ใครอยากให้ผมรีวิวอะไรอีกก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ บ๊ายบาย